สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการชิงอันดับ 3 มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ครั้งที่ 11 เป็นการพบกันทางด้าน 3 ต่อสบุรชัยพบกับทางด้านพายงาม TBM ยิมต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นรองคู่เอก เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 11 รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพบกับทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่น 122 ปอนด์เป็นการพบกันทางด้าน3เอกหนุ่ม เป็นการพบกับทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีพบกับทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมต่อยเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้าน ยอดปัตภีมธันวาสินพบกับทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนาม ผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้ สมาชิกอย่าลืมครับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง 7 ดาวแนะนำมา พักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก 24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่ 1 การสดเป็นการชิงอันดับ 3 มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ครั้งที่ 11 เป็นการพบระหว่างทางด้าน 3 ต่อสอบบุรชัยพบกับทางด้านพายงาม TBM ยิมต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้าน 3 ต่อสอบบุรชัยหรือด้าน 3 ต่อเงาะบางกะปิ อายุ 17 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดลำปางสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย ทางด้าน 3 ต่อนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยออกเป็นมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องออกได้รุนแรงครับมาศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออยคม จังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าใช้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านเพชรอนันต์ทอพาน47ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่5ทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านพายงาม TBM ยิมหรือชื่อเก่าคือดีเดชอสุมายิม อายุ 16 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดกระบี่สูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมทางด้านพายงามครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยอ่อนมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรง บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนหัวจิตใจสู้ดี เดินเปิดเกมมีเตะขวาต่อยขวานำขวาคอตีเข่า เข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีมีลูกคึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านฉลามทองสิงห์มาวินที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่องหมัดศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนอ้อยคมทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้กระหนักชงด้านฝ่ายแดง3ต่อสบุรชัยถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงรอยฝ่าบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจุดเด่นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายมั่นคง แต่ฟอร์มการชก2ไฟล่าสุดเนี่ยไปปลายเนี่ยดูว่าเร่งไม่ขึ้นครับแล้วก็คิดช้าทำช้า2ไฟหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มมันไม่ค่อยดีกระนักชงด้านฝ่ายเงินพายงาม TBM ยิม ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมา1ไฟครับทั้งคู่เจอกันในวันนั้นนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นต่อยกันเวทน้ำหนัก104ปอนด์ต่อยเมื่อวันที่8เดือน2ปี2566เมื่อประมาณ7เดือนที่แล้วเป็นทางด้านพายงามครับต้นๆเนี่ยขึ้นมาเป็นรองแล้วก็พลิกเอาชนะเข้าวงในครับไปปลายก็ชนะลงมาขาดรอยนะครับไฟต์ล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านพายงามเอาชนะ3ต่อลงมาแบบขาดรอยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1ครับส่วนตัวเลือกชอบเป็นทางด้านมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายอย่างด้าน3ต่อสบุรชัยดูว่าต้นๆจังหวะฝีมืออาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายรุนแรงฝ่าหมัดศอกเนี่ยออกได้รุนแรงครับจังหวะเตะขาแรงๆลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยต้นๆเนี่ยดูว่าน่าจะออกนำไปก่อนมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนไปปลายเนี่ยเกมเริ่มปะทะบทเบียดและอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้าน3ต่อนะครับถ้าเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายดูดีฝ่าเจ้าชนะพายเงิน TBM ยิมเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่11เป็นการพบกันทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพบกับทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจต่อยเวทน้ำหนัก105ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งอายุ17ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชุมพรสูง170เมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดชุมพรทางด้านเพชรอันดานะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธเนี่ยออกได้ครบเครื่องครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาศอกออกรุนแรงแข้งหน้าซ้ายใช้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิ้มใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่5ทางด้าน3ต่อสบุรชัยที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจอายุ 16 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดชุมพรสูง 165 เซนติเมตร ทางด้านก้านรงค์นะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่อง ออกได้หลากหลายรุนแรงเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีมาสอกออกรุนแรงเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกดีๆหัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยก3ทางด้านเพชรพยัคฆ์ราชสีขอนภูมิที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านพายงาม TBM ยิมที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีมาสอกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดี ร่างกายช่วงนี้ดีนะครับฟอร์มการชก3ไฟหลังในชนะรวดกนักชกด้านฝ่ายแดงเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องฟอร์มสดสภาพร่างกายดี3ไฟหลังในชนะรวด จังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงจังหวะเตะตั้งขวางคาไม่ดีเก็บกันบังโต้เก่งหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งเก่งแข็งแรงกระนักชกด้านฝ่ายเงินก้านรงค์พันธ์พินิจ มวยคู่นี้ครับสมาชิกถือว่าเป็นการชิงแชมป์ มวยรอบม้าบินเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเหมาะสมครับต่างฝ่ายเนี่ยต่างโชว์ฟอร์มสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับตามไฟหลังเนี่ยชนะรวดมาตลอด แต่ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับดูว่าต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุก แต่ไปปลายในเกมเริ่มปะทะบทเบียดกันแล้วดูว่าทางด้านเพชรอันดาเนี่ย รูปร่างสูงร้อยฝ่าครับน่าใช้เข่าวงในที่ได้เปรียบนะเป็นตัวเดินเปิดเกม ดันแทงขวางแทงบทเบียดแล้วดูว่าลูกอึดลูกทน ลูกการยืนระยะไปปลายเนี่ยเพชรอันดาดูดีฝ่าครับจะชนะก้านรงค์พันธ์พินิจเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่ 3 การสดคู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอก เป็นการชิงแชมป์ว่างอ้อมน้อยรุ่น 122 ปอนด์เป็นการพบกันทางด้านแสน เอกหนุ่มบางกะดีพบกับทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมต่อยเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีถึงด้านแสนเอกเกียรติหมู่9อายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง 167 เซนติเมตรเป็นลูกชายของอดีตมวยดังอย่างทางด้านแสนชัยจีระเกรียงไกร เจ้าของฉายาขุนเข้าเขย่าขวดนะครับทางด้านแสนเอกเนี่ยทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองจังหวัดปทุมแสนเอกนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยอ่อนมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธนี่ออกได้ครบเครื่องหลากหลายรุนแรงเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีหมัดศอกรุนแรงแข้งหน้าใช้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีศอกรับประชิดออกได้ดี สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมหรือด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองทางด้านเพชรทองคำตอหมอศรีอายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูง 172 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุมทางด้านเพชรทองคำนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยอ่อนมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีวงนอกเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรกระจั่นช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หนักแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงมาสอกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่รูปร่างช่วงชกเนี่ยเสียเปรียบกับนักชกด้านฝ่ายแดงแสนเอกหนุ่มบางกะดีถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงร้อยฝ่าจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีมาสอกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเก็บกันบังโต้เก่งเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ฟอร์มการชก2ไฟหลังเนี่ยแพ้มาตลอดครับดูว่าการยืนระยะปลายเนี่ยไม่ค่อยดีช่วงหลังมียุบมีย่นก็นักชกด้านฝ่ายเงินเพชรทองคำเฟียสปทุม ก่อนที่ผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ไฟครับวันนั้นต่อยกันในศึกรายการมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยทหารอากาศดอนเมืองวันนั้นต่อยเวทน้ำหนัก122 ปอนด์ครับรูปเกมวันนั้นนะครับชกกันเนี่ยค่อนข้างสนุกคู่ขี้สูสีครับรูปเกมเนี่ยพลิกไปพลิกมา แล้วก็หมด4ยกเนี่ยก็มาชิงดำกันนะเป็นทางด้านแสนเอกเนี่ยยกที่5เนี่ยออกมาทำได้ดีฝ่า ก็ชนะคะแนนลงมานะครับไฟล่าสุดที่เจอกันเป็นทางด้านแสนเอกเอาชนะคะแนนลงมา มวยคู่นี้ครับส่วนตัวนะครับสมาชิกทรงมวยการชกเนี่ยลักษณะการชกของมวยคู่นี้ค่อนข้างคล้ายๆกันครับเป็นมวยเพศ ฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีทุกกันทั้งคู่ต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกรูปเกมเนี่ยน่าจะพลิกไปพลิกมาแต่ปลายเนี่ยบทเบียดปะทะแล้วผมเลือกชอบด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับดูว่าเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าโดนต่อโดนลูกอึดลูกทนมีมากฝ่า ท่าทรดของมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับการยืนแล้วปลายมั่นคงฝ่าอาวุธไปปลายเนี่ยดูว่าออกได้หนักแรงฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมฟ้าแชมป์122 ปอนด์ของเวทีมวย3อ้อมน้อยไปครองได้ ก็มาถึงคู่ที่4ครับคู่ที่4เป็นการถ่ายทอดสดหลังคู่เอกเป็นการพบทางด้านยอดปัตตภีมธันวาสินพบกับทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักต่อยเวทน้ำหนัก105 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านยอดปัตตภีมธันวาสินหรือด้านยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสอายุ 21 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดปัตตานีสูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสทางด้านยอดปัตตภีนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หนักแรงครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกอาวุธออกได้รุนแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกดีๆหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านฟ้าหลังฝนทอเมืองหลังสวนที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์แชมป์ทอคอกุดน้ำใสที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนฝ่ายเงินทางด้าน ชัยชูโชคสอแสนรักหรือชื่อเก่าคือเคนสอแสนรักอายุ 24 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอแสนรักจังหวัดสงขลาทางด้านชัยชูโชคนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำแล้วฟ้าคอตีเข่าจุดเด่นเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่งทางด้านยอดมณีส่วนจ้าคาเฟ่ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเทวริต TKP ยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถือว่ามวยที่มีอายุด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งคู่เนี่ยถือว่ามวยที่ มีอายุด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่น้ำหนักที่ชกเนี่ยชกไม่มากนะครับต่อยเพียง105 ปอนด์นะครับประเภทมวยบู๊สู้ดีต่อยสนุกนะครับอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านยอดปัตภีมอธันวาสินดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกรับเต็มก่อนได้ครับ มีราคาสมาชิกเข้าทางด้านยอดปัตภีมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนไปปลายในเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธแลกเข่าวงในไปแล้วดูทางด้านยอดปัตภีนะครับถ้าเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายดูดีฝ่าแน่เจ้าชนะคะแนนทางด้านชัยชูโชคสอแสนแก้วสอแสนรักครับเป็นแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะครับผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ คู่ที่1การสดนะครับผมชอบทางด้าน3ต่อสอบุรชัยชอบที่จังหวะฝีมืออาวุธดูว่าหลากหลายฝ่านะครับจะชนะภายงาม TBM ยิมเป็นแบบสนุกคู่ที่2การสดชอบทางด้านเพชรอันดานะครับเกียรติยอดยิ่งดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่ารูปร่างช่วงชกสูงรอยฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะชนะก้านรงค์พันพินิจเป็นแบบสนุกคู่ที่3การสดชอบด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีดูว่าการยืนร้อยปลายมั่นคงฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าชนะเพชรทองคำเดชเพชรสีทองคู่ที่4การสดชอบทางด้านยอดปัตภี ดูว่าอาวุธต้นๆเนี่ยออกได้หนักแรงฝ่านะครับไปปลายการยืนและมั่นคงฝ่าจะชนะชัยชูโชคเป็นแบบสนุก สำหรับช่อง3นะครับมวยที่ผมเลือกมาเป็นมวยเด็ดติดดาวนะผมเลือกไปทางด้าน3ต่อสอบุรชัยนะครับดูว่าช่วงหลังเนี่ยอาวุธที่ออกได้หนักแรงครับแล้วก็ต่อยไว้ดีนะครับ2ไฟหลังด้านภายงามโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับผมชอบทางด้าน3ต่อสอบุรชัยเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้2ข้างก่อนกรรมการชูมืออย่าโลภอย่าหมาด ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยขอบคุณครับ